โอเคครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว Summoner War ทุกท่านด้วยนะครับ กลับมาพบกันอีกนะ กับต้วมเตี้ยมเล่นเกมวันนี้ก็ stream อยู่นี่แหละ แต่ก็อัดคลิปด้วยนะ หลังจากที่เพื่อนๆมีประเด็นมีปัญหากันเรื่อง อ่า การ evo มอนนะครับ การ evo มอนกับการ up level มอนนะครับ ตอนนี้ก็คือผมมาลองดูแล้ว ผมคิดว่าผมเข้าใจมาในระดับหนึ่งแล้วนะครับ ตอนเนี้ยสิ่งที่เราต้องทำเลยอย่างแรกเลยก็คือว่า เราเกิดความสับสนนะครับ เรื่องของการ evo มอนครับ ก็คือวิวัฒนาการมอน เราต้องละอ่าล้มล้างเรื่องของการเอามอนขึ้นเลเวลก่อนนะครับ ตอนเนี้ย ไม่ว่าคุณจะ ต้องการเอามอนขึ้นจากหนึ่งดาวนะครับหนึ่งดาวไปสองดาวเนี่ย คุณก็ต้องใช้มอนห้าตัวนะครับ จากสองดาวขึ้นสามดาวก็ต้องใช้มอนห้าตัว จากสี่ดาวขึ้นห้าดาว ก็ต้องใช้มอนห้าตัว จากห้าดาวขึ้นหกดาวก็ต้องใช้มอนห้าตัวในในระดับดาวที่เท่ากันเนาะ อ่าเดี๋ยวเราเข้าไปไปรหัสไปไอดีไอพวกไปลองกันนะว่ามันจะมีเอฟเฟกต์กันจริงหรือเปล่านะครับ ซึ่งตอนเนี้ย มันมันดีขึ้น ผมยอมรับเลยนะ ในในมุมนี้ผมขอออกตัวเลยว่ามันดีขึ้นในมุมมองของผมนะครับ ก็คือ เมื่อกี้เนี่ยผมได้ทำการคุยกับชาวแชทเนาะช่องแชท คือผมสามารถเอามอนขึ้นห้าดาวนะครับ ได้นะครับเนี่ยมอนขึ้นห้าดาวเนี่ยก็คือเจ้า เจ้าวูฟเนี่ยวูฟลมเนี่ยเอามอนขึ้นห้าดาว ได้ภายในไม่กี่นาทีนะครับ เพราะว่าเราไม่จำเป็นต้องทำ level max แล้วนะครับ การ evo ขึ้นจากหนึ่งไปสองจากสองไปสามจากสามไปสี่เนี่ยเราไม่จำเป็นต้องทำ level max เราไม่จำเป็นต้องทำเลเวลเลย ต้องบอกว่าไม่ใช่ต้องทำ level max เราไม่จำเป็นต้องทำเลเวลสักเลเวลเลย เราสามารถเอามอนสีขาวหนึ่งดาว นะครับ ขึ้นเป็นห้าดาวได้เลย โดยที่ไม่ต้องมีเลเวล เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยมันจะตอบโจทย์มากๆนะครับสำหรับการทำมอนต่างๆอ่ะ อย่างตัวเนี้ย จริงๆ คือเราไม่จำเป็นต้องทำเป็น step แบบนี้นะเพื่อนๆ เราไม่จำเป็นต้องทำเป็น step การ evo มอนแบบสมมุติว่าอยากอยากเอามอนขึ้นห้าดาวนะครับ ไม่จำเป็นต้องทำเป็น step ก็คือเราสามารถเอาไอ้ห้าดาวเนี่ยเอามอนสี่ดาวเนี่ย สี่ดาวเวลสี่ดาวของเราไม่ต้องเวล max เลยนะ เพื่อนๆต้องต้องลืมเรื่องเวล max ไปทิ้งทิ้งไปได้เลยนะครับ เราสามารถเอาสี่ดาวเนี่ย ขึ้นเป็น ขึ้นเป็นห้าดาวได้เลย โดยการเลือกอัตโนมัติ เนี่ย เราสามารถกดแบบนี้ได้เลยนะครับ เนี่ยวัตมอนวัตถุดิบไม่พอ เพราะว่าผมผมใช้หมดไปแล้วนะ อันนี้รีบมาทำคลิปนะกลัวกลัววัตถุดิบหมด โอเค เนี่ย ผมก็สามารถเลือกหนึ่ง ยังไม่ชินนะครับตรงนี้ เราก็เลือกนะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้านะครับ เนี่ย คือไม่ว่าคุณจะขึ้น step ไหนคุณก็ใช้มอนห้าตัวนะครับ นั่นคือนั่นคือข้อดี ผมบอกเลยนะมันคือข้อดีนะครับ มันใช้ทรัพยากรเยอะขึ้น เราปฏิเสธไม่ได้ อันนี้ เราใช้ทรัพยากรเยอะขึ้น แต่มันสะดวกมากขึ้น เราไม่จำเป็นต้องไปทำเลเวลมอนแล้ว เนี่ย อย่างผมต้องการฟิลมอน ผมก็ทำอะไร ผมก็ทำทำเวลแค่มอนที่ผมต้องการทำ มอนที่เป็นวัตถุดิบ ผมก็แค่ดันดาวขึ้นอย่างเดียว ผมไม่จำเป็นต้องทำอะไร ให้มันวุ่นวายเรื่องของการ การอัพเวลมอนเป็น step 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 อะไรพวกเนี้ย มันไม่จำเป็นต้องทำนะเพื่อนๆ หรือถ้าเพื่อนๆแบบมีมีวัตถุดิบไม่ต้องทำเป็น step เลยนะ กด กดเสร็จปุ๊บไปเลือกวัตถุดิบ เลยนะครับ เนี่ยเข้ามาเลือกวัตถุดิบได้เลยแท่นผนึก เลือกเกรดต่ำสุด เพื่อนๆก็เลือกได้เลยเนี่ยอยากเอาอะไรมาบ้าง แต่พอดีผมใช้ไปหมดแล้วนะครับ แล้วถ้าเราทำห้าดาว max ก่อน แล้วค่อยวิวัฒน์เป็นหกดาวขาดทุนครับ อ่าเดี๋ยวนะ แล้วถ้าเราทำห้าดาว max ก่อน แล้วค่อยวิวัฒน์เป็นหกดาว อ่ะขาดทุนครับ อันนี้ คุณนัสรอนขาดทุนแน่นอนครับ เลเวลสามห้าอยู่ครับ เลเวลยังสามห้าอยู่ แต่ไม่ใช่เอาวัตถุดิบไปทำไปทำเวล max นะจำไว้เลยว่าหลังจากนี้วัตถุดิบไม่จำเป็นต้องทำเลเวลนะครับ เราอยากเอามอนขึ้นห้าดาว ไปเป็นวัตถุดิบ เราก็ไม่ต้องมาทำเวล max ครับ เราก็ลากมันขึ้นไปห้าดาวเลย จบครับ ประเด็นนี้มันก็ผมคิดว่ามันโอเคนะสำหรับผมมันโอเคมากๆ มันค่อนข้างช่วยได้ช่วยได้เยอะเลยนะครับ ช่วยได้ช่วยได้ดีเลยนะครับ ก็ สำหรับใครที่สงสัยก็ เข้ามาถามเข้ามาคุยกันได้นะ เข้ามาพูดคุยกันได้ หรือคิดเห็นมีความคิดเห็นยังไง แตกต่างเรามานั่งคุยกันได้นะ สำหรับคลิปนี้เอาไว้แต่เพียงเท่านี้ สำหรับใครที่งง ลืมเรื่องเวล max จำไว้แค่ว่าคุณสามารถเอามอนขึ้น ตามจำนวนดาวที่คุณต้องการได้โดยที่คุณไม่ต้องทำเป็น step นะครับ ไม่ต้องทำเป็น step ไม่ต้องทำ level max คุณลากมันขึ้นไปได้เลย จบแค่นี้แหละครับ ง่ายๆ แค่นี้เลย วัตถุดิบใช้เยอะขึ้นแน่นอนเราปฏิเสธไม่ได้ แต่สะดวกมากขึ้นนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้เอาไว้แต่เพียงเท่านี้ขอบคุณทุกคนมาก สวัสดีครับ